สารคดีสว่างที่กลางใจ ชุด ประเพณีสงกรานต์ โดยสมาคมวิทยุโทรทัศน์กล้าตะวัน ตอน วันสงกรานต์อยากนอนพักผ่อนอยู่กับบ้าน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะวันสงกรานต์นะคะถ้าเราเนี่ยไม่ไปเล่นสาดน้ำกับใครนะคะเราพักผ่อนอยู่กับบ้านเพื่อจะเตรียมตัวลุยงานหนักอยากจะทราบว่าการทำอย่างนี้ถือว่าผิดประเพณีหรือไม่ ถ้าทำผิดประเพณีจะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง ถ้าพูดคำว่าประเพณีวันสงกรานต์คนที่ยุ่งอยู่กับการทำงานทำมาหากินมาตลอดปีจะนึกไม่ค่อยออกหรอกนะคะว่าประเพณีนี้มีขึ้นเพื่อจุดประสงค์ใด หากพูดว่าประเพณีทำบุญวันสงกรานต์ก็จะนึกออกนะคะว่ามีการทำบุญทำทานกันเป็นหลักค่ะ เดิมคนไทยนะคะเป็นเกษตรกรส่วนใหญ่แม้นชาวไทยส่วนหนึ่งซึ่งมีการศึกษานะคะจะเป็นข้าราชการแต่ว่าทุกครัวเรือนนะคะต่างก็มีไร่มีนาให้ข้าทาสบริวารช่วยกันทำนะคะเพื่อนำผลผลิตก็คือข้าวแล้วก็พืชผักผลไม้มาบริโภคภายในครัวเรือนของตน ครั้นถึงประเพณีทำบุญวันสงกรานต์นะคะราชการหยุดงานเกษตรกรก็หยุดทำไร่ไถนาหยุดทำการเกษตรหันมาทำบุญทำทานมาส่งน้ำพระไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีพระคุณจากนั้นนะคะหนุ่มสาวก็พากันมาเล่นสาดน้ำเล่นลื่นเริงต่างๆตามแบบอย่างการละเล่นพื้นเมืองของไทยแต่ละถิ่นค่ะ ช่วงวันที่ 13-15 เมษายนอากาศร้อนอบอ้าวพื้นดินแห้งนะคะเนื่องจากเป็นหน้าแล้งฝนขาดช่วงมาหลายเดือนหากมีฝนสงกรานต์ตกลงมาบ้างอากาศจึงจะเย็นลง เมื่อสภาพดินฟ้าอากาศไม่เอื้อต่อการทำไร่ไถนาการพักงานนะคะหันมาทำบุญทำทานกันทั้งประเทศแล้วก็หันมาแสดงความกตัญญูรู้คุณต่อผู้มีพระคุณ ใครที่มีเรื่องขุ่นเคืองหรือว่าโกรธแค้นก็หันมาให้อภัยกันโดยอาศัยน้ำใสเย็นหอมสดชื่นราดรดกันและกัน เสร็จจากวันสงกรานต์นะคะก็จะได้หันมาร่วมมือกันทำงานต่อไป ดังนั้นช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ควรจะไปวัดทำบุญไปแสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณต่อจากนั้นนะคะไม่อยากเล่นสาดน้ำจะนอนพักผ่อนอยู่บ้านก็ไม่เป็นไรนะคะสวัสดีค่ะ
ผลิตสารคดีโดยสมาคมวิทยุโทรทัศน์กล้าตะวัน สนใจแนะนำรายการได้ที่ 0816410050